ถ้าเราจะพูดถึงคนคนหนึ่งที่สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ซาโตฮามะ อุมิกะ ถือว่าเป็นนักเรียนที่เข้าข่ายนั้น เจ้าตัวคือผู้ช่วยของคาวาวะ ชิซุโกะ หัวหน้าชมรมเทศกาลคนดังของสถาบันฮิกิยาโคนั่นเอง ถ้าจะพูดถึงพื้นเพแล้ว น้องเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนของเขตเมืองหลวงของสถาพันธ์ฮิกิยาโค แต่เป็นคนจากเด็กโรงเรียนสาขาอื่น ก่อนที่จะย้ายมาเรียนที่โรงเรียนฮิกิยาโคสาขาหลักตอนปีหนึ่ง ความสามารถในการเป็นผู้ช่วยของเจ้าตัวนั้น เดิมทีได้มาจากการที่เจ้าตัวเป็นผู้ช่วยในการจัดงานเทศกาลของบ้านเกิด ซึ่งปัจจุบันนั้นเธอก็ทำงานเป็นผู้ช่วยได้อย่างยอดเยี่ยม ภายใต้ร่มเงาของบอสของชมรมเทศกาล งานของเธอนั้นถ้าให้พูดก็คือจัดการงานเบื้องหลัง เช่นเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมในงาน นี่ก็เลยทำให้ชิซุโกะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างมาก ส่วนเรื่องสวัสดิการต่างๆของชมรมนี้นั้น เนื่องจากพวกเธอถือว่าเป็นชมรมที่เรียกว่าผู้มีอันจะกิน เพราะงั้นจึงมีทั้งเงินเดือน วันหยุดวันลาตามกฎหมาย รวมทั้งยังมีการส่งไปดูงานด้วย ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาของคนที่ได้ทำงานในชมรมที่มีอันจะกินน่ะนะ